สวัสดีครับคุณผู้ชมใครที่จองรถหรือว่าออกรถ Toyota Majesty ตัวใหม่ล่าสุดพลาดไม่ได้ คันนี้ติดตั้งกันแบบ Full System นะครับ มีในส่วนของลำโพงเป็น Focal เข้าช่องเดิมของตัวรถเป็นการอัปเกรดในส่วนของระบบเสียงนอกเหนือจากนั้นคันนี้ยังปูพื้นไม้ลามิเนตให้ง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่เก็บฝุ่นด้วย มีscuff plate ตรงรุ่น Majesty ที่มีไฟโลโก้สวยงามนอกเหนือจากนั้นยังเพิ่มในส่วนของไฟหลังคานะครับ เพิ่มความพรีเมียมนะฮะให้กับตัวรถ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของโช้คฝาท้ายตรงรุ่น Toyota Majesty ที่เพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดปิดฝาท้ายด้านหลัง แล้วก็เท้าแขนคนขับนะครับ ให้คนที่ขับรถเนี่ย สบายมากขึ้นไม่เมื่อย สามารถมีเท้าแขนวางแขนได้ การติดตั้งเป็นแบบไหน แล้วติดตั้งเสร็จออกมาเสียงดีขนาดไหนการใช้งานเจ๋งขนาดไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Toyota Majesty เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ติดตั้งระบบเสียงเนี่ยลำโพงเป็น Focal คู่หน้าคู่หลัง ในส่วนของหัวใจหลักสำคัญในการปรับจูนใช้เป็นโปรเซสเซอร์ Alpine นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว sub คันนี้ติดตั้งเป็น sub 10 นิ้ว Audison เรียกได้ว่าเบสเนี่ยต้องแน่นอย่างแน่นอนครอบคลุมทั้งคัน เพราะว่าได้ sub ขนาด 10 นิ้วเลย คุณภาพเสียงดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามชมกันแต่ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่เท้าแขนนะฮะอยากนั่งสบายๆคนขับแบบนี้นะครับ แนะนำให้ติดตั้งในส่วนของตัวเท้าแขนเพิ่มนะฮะคนขับนั่งก็สบายขับรถก็ไม่เมื่อยนะครับ ต้องมีนะครับสามารถยก เก็บแบบนี้ได้นี่นะครับ หรือว่าจะเอามานะครับ ปรับระดับได้นี่แบบนี้นะฮะเท้าแขนสบายๆแนะนำเลย แต่ก่อนอื่นเราไปฟังคุณภาพเสียงที่ได้ของรถคันนี้กันดีกว่าครับ
หากว่ามีวันไหนที่เธอนั้นอ่อนล้าต้องการคำปรึกษาหรือใครนั่งข้างข้าง ตัวฉันจะไปอยู่ตรงนั้นในพริบตาขอแค่เพียงได้รู้ว่าเธอนั้นสุขใจได้เฝ้าดูรอยยิ้มของเธอ
นอกเหนือจากเท้าแขนคนขับที่เพิ่มความสะดวกสบายแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือนี่เลยครับ scuff plate นะครับ ตัวนี้มีไฟนะครับ เปิดปิดนี่เป็นโลโก้ Majesty เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับก็คือตัวไฟเพดานนี่นะครับ ปรับเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะปรับเป็น step ได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นี่นะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะควบคุมผ่านเจ้าตัวรีโมทไร้สายแบบนี้ เรียกได้ว่าเพิ่มความพรีเมียมหรูหราในรถนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตัวพื้นนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับให้ผิวสัมผัสเหมือนเราเดินอยู่กับ พื้นไม้เลยนะครับนี่ฮะมีลายแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับอะไรหกอะไรเลยก็สามารถเช็ดได้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือโช้คไฟฟ้านะครับตรงรุ่น Toyota Majesty นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับการปิดเปิดก็สะดวกสบายไม่ต้องโหนนะครับเพราะว่าฝาท้ายมันหนักเป็นระบบอัตโนมัติเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามผมไปชมกันดีกว่าครับ มาดูในส่วนของโช้คฝาท้าย Toyota Majesty กันครับ นอกเหนือจากการที่เราจะกดเปิดตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับ หรือว่ามีปุ่มนะครับสามารถสั่งเปิดจากด้านหน้าคนขับได้ กุญแจรถอันเดิมของเราก็สามารถที่จะ สั่งงานเจ้าตัวโช้คฝาท้ายนี้ได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่มปลดล็อก 3 ครั้งนะครับ เนี่ยนะครับตัวโช้คฝาท้ายก็จะทำงานอัตโนมัติบางทีเราถือของหิ้วของมาเรามีกุญแจอยู่แล้วเราสามารถสั่งงานให้ตัวโช้คเนี่ยเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับเวลาปิดเราจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะกดที่รีโมทเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะใช้รีโมทเดิมของตัวโรงงานเนี่ยสั่งงานในส่วนของตัวโช้คฝาท้ายได้สะดวกสบายแบบนี้เลยครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมกับออปชั่นครบๆในรถ Toyota Majesty ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงคันนี้ใครที่อยากติดตั้งแบบรถคันนี้หรืออยากติดตั้งออปชั่นเสริมต่างๆสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหรือสอบถามผลโดยตรงได้ที่เบอร์ 081-734-8370 นะครับก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ